พอแต่หมามันมาจ้องเนาะจ้องหน้ายายภานะ เพลงนี้ลอยเข้ามาในหัวฟึบ อยู่คนเดียวใช่ไหมหรือเขาอยู่ตรงนั้น สวัสดีจ้า yayphaพาฝอยมาแล้วจ้า มื้อนี้ยายภาสิมาเว้าเรื่องหลอนๆให้ฟัง หลอนจั่งใดวะติ สิเว้าให้ฟัง ลูกค้าวันศุกร์ของยายภา ยายภาไปประจำมานี่แปดเดือนแล้วจ้า ไปเฮ็ดอยู่บ้านเลานี่เนาะ ก็บ่เคยบ่เคยพ้อเหตุการณ์อิหยังที่มันขนคิงลุก แต่ว่ามื้อนี้จักว่าเป็น บ่แม่นมื้อนี้ตั่ว มันเกิดอาทิตย์ที่แล้ว วันศุกร์อาทิตย์ที่แล้วจ้า คือว่าสิเว้าให้ฟังว่าบ้านของเลานี่เป็นบ้านสองชั้น บ้านสองชั้นแต่ว่า อ่า เพิ่นบ่ให้ไปเฮ็ดชั้นเทิง เฮ็ดแต่ชั้นล่างอย่างเดียวจ้า ก็ถูบ้านกวาดบ้านมื้อนั้นเนาะ ก็ถูบ้านกวาดบ้านบ่มีผู้ใดอยู่บ้านมื้อนั้น ยายภาอยู่บ้านผู้เดียว ไปทำความสะอาดปกติเพิ่นอยู่แหน่เทิงผัวเทิงเมีย แล้วก็ลางเที่ยก็บ่มีผู้อยู่ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่บ่มีคนอยู่ ยายภาก็ทำความสะอาดถูบ้านถูหยังซี้เนาะ บัดนี้ก็เลยเปิดไปอีกห้องหนึ่ง ถูบ้าน เปิดประตูฟึ้งไป แล้วมันก็สิเห็นบันไดขึ้นแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปข้างเทิงเนาะจ้ะเนาะ สิเป็นทรงจั่งซั้น เออ แล้วช่วงที่มันบันไดที่มันขึ้นไปจักสิบขั้น แล้วมันสิมีช่วงพักช่วงหนึ่ง แล้วก็จั่งค่อยสิขึ้นไปอีกสิบขั้นประมาณนั้น ช่วง <laughs> ที่ยายภาเปิดประตูชึ่งออกไปนี่ โอ้ลืมเว้าให้ฟัง ตอนที่ยายภาไปทำความสะอาดใหม่ใหม่นี่เนาะ เพิ่นอธิบายว่าเพิ่นมีแมวสองตัว แล้วก็มีหมาสองตัว โอ๊ยบ่แม่น <laughs> มีหมาตัวหนึ่ง โอ๊ย สมองเบลอ มีแมวสองตัว ตัวหนึ่งสิอยู่แต่ชั้นเทิง อีกตัวหนึ่งนี่สิย่างเข้าย่างออกอยู่หมดมื้อจ้ะ อยู่ อยู่กับยายภานี่ย่างเข้าย่างออกตลอด มันสิ โอ้ย อยากสิมาเล่นนำยามถูบ้านถูหยังมันก็สิย่างมา เอ่อ เล่นนำ เราถูแล้วมันก็ย่างมาเหยียบโชว์ โชว์รอยตีนนะ <laughs> ยามถูเปียกเปียกยามใดเอาล่ะย่างมาแล้วนวยนาดมาแล้ว เออย่างมาเป็นรอย รอยตีนฝากรอยเท้า <laughs> ฝากรอยเท้าเอาไว้พะนะว่า เออ ส่วนหมาตัวนี้ก็เป็นหมาตัวน้อยน้อยแต่ว่าเลี้ยงถูกเลี้ยงอย่างดีขุนปานหมู <laughs> ตัวสีขาวป้อมป้อมแต่ว่าอ้วน <laughs> อ้วนจั่งซี้ล่ะ อั่น ชื่อว่าเลโอ อยู่ทางนี้เพิ่นเอิ้นว่าเลโอ อ่า ก็แปลว่าสิงโตเนาะจ้ะเนาะ <laughs> หมาชื่อว่าสิงโต แต่ว่าอ้วนคือหมู ตาฮักตาฮักเอออ่ายาม yaypha ไปทำงานนี่เนาะมันสิมาเห่าต้อนรับตลอดเลยซุซุเทื่อหมาตัวนี้เห่าตลอดแต่ว่ายามเอ่อที่ yaypha ถูบ้านที่ yaypha ถูบ้านอิหยังซี้นะยามเจ้าของเพิ่นบ่อยู่มันก็สินอนอยู่เทิงเทิงโซฟาแล้วก็นอนเงียบโอ้ยยามเราเอามือลูบหัวนี่เพิ่นก็สินอนหลับสบายเอา yaypha ก็เอามือลูบหัวเล่นเนาะเออสิจั่งซี้ล่ะมันก็สิชินก็สิชินกับ yaypha เนาะจ้ะเนาะก็ก็ถือว่าเป็นหมาที่ดีว่าเถาะตาฮักเออเราก็สนิทสนมกับเขาเนาะก็ลูบหัวลูบหยังได้สบายจ้ะเออบัดนี้ก็เว้าให้ฟังขณะที่เปิดประตูออกไปถูบ้านอีกห้องหนึ่งเหลียวขึ้นไปเทิงอ่าบันไดแมวโตอ้วนอ้วน yaypha บ่เคยเห็นจักเที่ยตั้งแต่ไปถูบ้านมามันสิแมวตัวนี้มันคือสิเก็บเนื้อเก็บตัวหลายจน yaypha จำบ่ได้ว่ามันมีแมวสองตัวบ้านนี้เพราะปกติเห็นอยู่ตัวเดียวแล่นเข้าแล่นออกตัวนี้พี่น้องสีมันข้างล่างสิเป็นสีเหลืองทองหัวเป็นสีขาวมันนั่งจ้อง yaypha อยู่ yaypha จั่งซี้ล่ะเราก็ถูไปแล้วเอ่อถูถูลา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 ตามันจ้อง yaypha คือจั่งผู้เฒ่าเห็นเป็นคือหน้าผู้เฒ่าที่มองแบบแบบโมโหแหมจ้ะเป็นจั่งซี้เด้อตาเพิ่นโอ้ขนคิง stand up ขนตั้ง yaypha ก็เป็นอันช็อกแมวก็เบิ่งนะ yaypha yaypha ก็เบิ่งแมวต่างคนต่างจ้องกันตามองตาสายตาก็จ้องมองกัน <laughs> รู้สึก <laughs> ขนลุกซ่าน <laughs> ขนลุกขนรู้สึกว่าหนาวตั้งแต่มือนี่ไล่ขึ้นมาจนฮอดหัววืบขนลุกตั้งมันคือเป็นหน้าผู้เฒ่าแหมมันเป็นเป็นแมวตัวอีกตัวหนึ่งมันสิเป็นอ่อนหวานมันสิเป็นบ่เป็นลักษณะจั่งซี้แต่ว่าแมวตัวนี้มันคือเป็นตาย้านแท้ตัวใหญ่ใหญ่อ้วนอ้วนป๊าดเบิ่งตาแหมคือจั่งโมโหคือจั่งเครียดหลายหลายเอ้าคือเป็นจั่งซั้นก็คือจั่งมาทำความสะอาดอยู่บ้านนี้คือจั่งหลายเดือนแล้วคือจั่งบ่เคยเป็นจั่งซี้หั้นเดะเอออันเราก็จ้องเนาะจ้องจ้องแบบเขาเอิ้นว่าอ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังแบบปะทะกันเนาะสายตาต่อสายตาเธอมองฉันฉันมองเธอต่างคนต่างบ่ไปไสจ้องกันอยู่กับจ้องอยู่กับแมวเออจ้องไปจ้องไปขนลุกอีพ่ออีแม่โอ้ยมาเป็นตาย้านแท้อืมบัดนี้ก็เลยตั้งสติได้ก็เลยเอิ้นหมาตัวนั้นมามาสิงโตสิงโตเนาะเอิ้นชื่อหมาสิงโตสิงโตมานี่พอแต่แมวมันได้ยินเราเอิ้นหมามามันเลยฟ้าวแล่นขึ้นไปข้างเทิงบัดนี้บัดนี้ yaypha ก็ส่องเดะบัดนี้ ส่องขึ้นไป เอาไปจ้องอยู่ชั้นเทิงอีกทีนี่พี่น้อง แล่นไต่บันไดขึ้นไปแล้ว ส่องลงมาอีกเด้บัดนี้โอ้ยแฮ่งขนลุกตื่มเด้บาดนี้ อือ <laughs> ต่างคนต่างจ้องกันอีกฉันจ้องขึ้นไปข้างเทิงเธอจ้องลงมา เอิ้นหมามาอีกบัดนี้ให้มันเซาย้านแหมเออหมากับแมวบ่ถือกันเนาะเออเอิ้นเลยเอิ้นหมามาหมามันก็บ่มาดอกแต่แมวมันรู้ว่าเราเอิ้นหมามันก็เลยมันก็เลยหายไปอีก โอ้บัดนี้ อันนั้นคืออาทิตย์ที่แล้ว บัดนี้มามื้อนี้เด้อบาดนี้พี่น้องเว้าต่อ เจออีก เหตุการณ์ขนคิงลุก stand up มาอีกแล้ว มื้อนี้ผัวกับเมียเจ้าของบ้านเพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นอยู่บ้านแต่ว่าช่วง yaypha ไปทำงานช่วงแปดโมงเช้าฮอดเที่ยงเนาะจ้ะเนาะอือบัดนี้พอช่วงสิบเอ็ดโมงเพิ่นก็เลยบอกว่าเออสิออกจากบ้านเด้อ อั่นเพราะว่ามื้ออื่นลูกลูกชายเลาสิแต่งงานเลาก็เลยสิพากันมื้อช่วงบ่ายก็สิพากันไปซ้อมพิธีจ้าเลาก็เลยบอก yaypha ว่าเออเจ้าอยู่บ้านเด้อเดี๋ยวข้อยกับผัวนี่สิไปซ้อมพิธีอิหยังซี้เนาะเอออยู่คนเดียวบ่ย้านตั่วพะนะ เอ้ายายอันนี้เนาะเจ้าคือมาเว้าจั่งซั้น <laughs> ข้อยก็ถูมาตั้งแปดเดือนแล้วเนาะเขาก็เลยว่าโอ๊ยสิย้านบ่ย้านหยังดอกบ่เป็นหยังอยู่ผู้เดียวได้เพราะว่า เพิ่นก็บ่ได้อยู่บ้านตลอดลางเที่ยก็อยู่ลางเที่ยก็บ่อยู่สิเป็นจั่งซี้มาตลอดแปดเดือนเนาะจ้ะบัดเที่ยนี้คือจั่งมาว่าอยู่ผู้เดียวบ่ย้านเนาะพะนะว่า สิย้านหยังล่ะก็คิดอยู่เดะ <laughs> คือถามแปลกๆ <laughs> เออ พอแต่เพิ่นไปสิบเอ็ดโมงออกไปเทิงผัวเทิงเมียก็เหลือไว้แต่ไอ้หมาไอ้สิงโตไอ้เลโอเนาะจ้ะเนาะมันก็นอนอยู่โซฟามันก็เออเฮาก็ลูบหัวมันเล่นจ้อยจ้ะมันก็นอนหลับอย่างดี พอแต่ yaypha ถูบ้านใกล้สิได้เวลากลับบ้านเก็บของเก็บหยังแล้วแล้ว อยู่ซื่อๆบักหมาบักสิงโตนี่นะ มัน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 ก็เลยเอ่อจากที่นอนอยู่โซฟาแหมแล่นมาอ่าแล้วก็มาจ้องเบิ่งหน้าเราอยู่ระยะประมาณหนึ่งเมตรนี่ล่ะอืมใกล้ๆนี่แหงนหน้าขึ้น สายตามันเบิ่งเรานี่คือจั่งมันบ่เคยรู้จัก yaypha เลยทั้งๆที่เมื่อกี้ ตลอดเวลานี่เราเอามือลูบหัวลอยๆนอน หลับจั่งซั้นจั่งซี้เห็นเราตลอดน่ะที่ทำงานอยู่นั่นสี่ชั่วโมงแต่ละเที่ยมันสิคุ้น yaypha ตลอดแต่ว่าเที่ยนี้ มายืนส่องหน้าแหงนหน้าจั่งซี้ล่ะแล้วก็เห่า เห่าแบบแบบบ่หยุดเลยแหม บาดนี้เนาะขนผู้ข้าลุกขึ้นมาตั้งแต่ขาขึ้นมาฮอดหัว ถ้าแม่นส่องกระจกได้สิสิสิรู้ว่า มีมีความรู้สึกว่าคือจั่งขนหัวมันสิลุกสิตั้งจั่งซี้ล่ะมันเย็นไปหมดเลยแหมพี่น้องขนลุกวาย หมามันแหงนคอเห่าอยู่จั่งซี้ มันเบิ่งเราคือจั่งมันบ่รู้จักแหม พอแต่หมามันมาจ้องเนาะจ้องหน้า yaypha นะ เพลงนี้ลอยเข้ามาในหัวฟึบ อยู่คนเดียวใช่ไหมหรือเขาอยู่ตรงนั้น เห่าบ่หยุดเลยเดะ เห่าจน จนว่าปิดประตูบ้าน จูงจักรยานออกบ้านไป มันยังบ่เซาเห่า นี่คือสิ่งที่แปลกหลาย ป๊าด เหตุการณ์ อ่า ย้านขนคิงลุกแบบนี้นี่บ่เคยเกิดขึ้น ตั้งแต่ yaypha มาอยู่เบลเยียมสิบสี่ปีบ่เคยเกิดเหตุการณ์ อ่า ขนคิงลุกย้านแบบนี้มาก่อนเดะ เออ ซังเป็นจั่งซั้น มันแปลกแปลกมาสองอาทิตย์ โอ้ย บ่เคยย้านจั่งซี้จักเที่ย เอ๊ะ คือเป็นจั่งซี้คือแปลกแท้หั้นเดะ อันนี้ก็เลยมาเว้าสู่กันฟัง มีผู้ใดบ่จ้าไปเฮ็ดบ้านลูกค้าแล้วเจอเหตุการณ์อิหยังหลอนหลอนจั่งซี้คือ yaypha บ่ คอมเมนต์มาด้านด้านล่างเด้อจ้าเด้อ มีผู้ใดเป็นคือกันบ่ ลองมาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อจ้าเด้อ เผื่อผู้ใดพ้อเหตุการณ์หลอนหลอน เรื่องเรื่องจั่งซี้ เรื่องสัมผัสที่หกนี่ yaypha สิสิรู้แล้วสิสัมผัสมาตลอดตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทยแล้วจ้ะ อยู่เมืองไทยนี่ yaypha เกิดพ้อเหตุการณ์พ้อผีพ้อสางนี่พ้อพ้อหลายหลายสมัยอยู่เมืองไทยเพราะว่า yaypha ขยันไปวัดขยันไปทำบุญ เพิ่นว่าถ้าเราทำบุญหลายหลายหรือว่าจั่งใดนี่สิมีวิญญาณสิมีสัมภเวสีเพิ่นมาขอส่วนบุญเนาะจ้ะเนาะ เออ แต่ว่ามันก็บ่เกิดขึ้นกับ yaypha มาสิบสี่สิบห้า อุ๊ยเดี๋ยวมันสิบสี่ปีแล้วเนาะ แต่ผัดมาอยู่เบลเยียมก็บ่เคยก็บ่เคยพ้ออิหยังนะจ้ะเนาะ แล้วก็แต่ว่าเพิ่งสิมาเที่ยแรกนี่ล่ะ มาเกิดเหตุการณ์ขนลุกแบบแบบเป็นตาย้านแหม อู้ยเว้ามาแล้วขนลุก คือเป็นอิหยังแปลกแปลกจั่งซั้นหั้นเดะ แล้วมาเว้าสู่กันฟังจ้ะ พอพอหายคิดฮอดพอหายคิดถึงเนาะจ้ะเนาะ เออ yaypha ก็มีเรื่องมาเว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ให้พอเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็อ่ากดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ yaypha สิสิได้มีกำลังใจมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปใหม่ใหม่ให้เอ่อเล่าสู่กันฟังหรือว่าเอ่อเอาประสบการณ์อิหยังมาเว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า ลูกค้าของ yaypha มื้อนี้จ้า เลาให้ไข่มา เบิ่งเด้อได้จักหน่วย <laughs> เลาว่าเลามีไข่หลายเลาเลยแบ่งมากินพะนะว่า <laughs> yaypha ก็ว่าเอ้า เจ้าก็เก็บไว้กินโลด ไข่มันก็ไว้ได้หลายมื้ออยู่ แต่ว่าเลาอยากแบ่งให้ โอเคก็รับน้ำใจเลามาจ้า